Bus and Truck 2021 มหกรรมธุรกิจการขนส่งครั้งที่ 17 ยกทัพนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำคาดยอดจอง 500 คันเงินสะพัดกว่า 1,000 ล้านบาท เปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงาน Bus and Truck 2021 ค่ะ หรือมหกรรมธุรกิจการขนส่งครั้งที่ 17 ภายใต้แนวคิด Smart Transportation ค่ะ ภายในงานค่ะ ยังได้รับเกียรติจากดรปราจินเอี่ยมลำเนา เป็นประธานในการเปิดงานค่ะ ร่วมด้วยคุณสุภแมนมันคา รองกรรมการผู้จัดการบริษัท TTF International จำกัด งานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของเหล่าพันธมิตรมากมาย ที่นำนวัตกรรมยานยนต์ที่ทันสมัยมาจัดแสดงให้ได้ชมกันค่ะ โดยเฉพาะไฮไลท์นวัตกรรมในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อการพาณิชย์ โดยมีบริษัทผู้ผลิตนำเข้าและจัดจำหน่ายรถเพื่อการพาณิชย์ค่ะ ทั้งรถบรรทุกรถบัสโดยสารมาร่วมแสดงสินค้า นอกจากนี้ค่ะยังมีการมอบรางวัลค่ะ ให้กับผู้ที่ชนะการประกวดรางวัล Most Wanted Bus and Truck Award 2021 ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจหรืออยากร่วมเจรจาทางธุรกิจ สามารถเข้าร่วมชมงานได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคมนี้ ณ ฮ5 Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาค่ะ ไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ www.busandtruckexpo.com ค่ะ
การจัดงาน Bus and Truck นะครับ ครั้งนี้เป็นปีแรกที่ ย้ายมาจัดที่ Impact นะครับเมืองทองธานีร่วมกับ Bangkok International Motor Show นะครับก็จะได้เป็นช่วงเวลาเดียวนะครับที่จะมีการจัดงานรถที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทั้งรถส่วนบุคคลแล้วก็รถเพื่อการพาณิชย์นะครับ สำหรับไฮไลท์ในงานนะครับของปีนี้ของงาน Bus and Truck ก็จะเป็น ยานยนต์จากค่าย BYD นะครับซึ่งเป็นรถบัสไฟฟ้านะครับสำหรับอนาคตของการขนส่งและโดยสารในประเทศไทยนะครับครับผมมีกิจกรรมนะครับ สัมมนาจากหน่วยงานนะครับที่เป็นทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ซึ่งจะมาให้ความรู้ แนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็อนาคตของการขนส่งนะครับ ทุกรูปแบบ รวมถึงกิจกรรมสำหรับผู้ชมงานนะครับ จากทางงาน Bangkok International Motor Show ถ้ามาชมงาน Bus and Truck นะครับก็สามารถลุ้นรางวัลนะครับ มีของรางวัลมากมายนะครับ ให้สำหรับผู้ที่มาชมงานครับ เราคาดหวังนะครับยอดจองในงานนะครับประมาณ 500 คันนะครับ ซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจนะครับสำหรับวงการรถเพื่อการพาณิชย์ได้ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการรถเพื่อการพาณิชย์ก็ได้นะครับ เพราะว่างานเราจัดควบคู่ไปกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ มาชมสัมผัสเทคโนโลยี แล้วก็ร่วมกันฟื้นฟูอุตสาหกรรมขนส่ง แล้วก็รถโดยสารของบ้านเราไปด้วยกันในงาน Bus and Truck 21 นะครับ ระหว่างวันที่ 26-28 มีนาคมที่ Impact Hall 5 ครับ